Auto Trade นะครับ คือฟังก์ชันในการส่งคำสั่งซื้อขายหุ้นหรืออนุพันธ์ ตามเงื่อนไขที่เรากำหนดไว้ เมื่อคำสั่งเป็นไปตามที่เรากำหนด ระบบจะส่งคำสั่งซื้อขายไปที่ตลาดโดยอัตโนมัตินะครับ จะทำให้เราไม่ต้องเฝ้าหน้าจอ ไม่ต้องส่งคำสั่งใหม่ทุกวัน และช่วยให้เราสามารถซื้อขายตามที่วางแผนไว้นะครับ โดยการทำงานของ Auto Trade คือ หนึ่ง สร้างเงื่อนไขในการส่งคำสั่ง สอง ระบุคำสั่งซื้อขายที่ต้องการส่ง สาม เมื่อราคาตลาดปรับตัวเป็นไปตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ สี่ ระบบจะทำการส่งคำสั่งตามที่ตั้งไว้นะครับ ซึ่งก่อนการใช้งานฟังก์ชันนี้จะต้องสมัครผ่านเว็บไซต์ของ เค จี ไอ นะครับ หรือสมัครผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้โดยกดไปที่ More นะครับ เลือก e-service ครับ แล้วก็เลือกที่ Auto Trade เมื่ออ่านข้อกำหนดแล้วให้ติ๊กยอมรับเงื่อนไขนะครับ แล้วกดตกลง การสมัครสำเร็จเรียบร้อยจะสามารถใช้โปรแกรมได้ในวันถัดไป สามารถสมัครได้ภายในเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาในวันทำการนะครับ การเข้าใช้งาน Auto Trade นะครับ ให้ไปที่ More แล้วเลือกเมนู Auto Trade นะครับ จะพบกับ สาม เมนูหลักคือ Condition Order List และ Trigger Log นะครับ Condition คือหน้าจอสำหรับตั้งเงื่อนไขและส่งคำสั่งซื้อขาย Order List คือหน้าจอสำหรับแสดงคำสั่งซื้อขายล่วงหน้าที่ตั้งไว้ และ Trigger Log คือหน้าจอแสดงผลของการทำงานของ Auto Trade นะครับ หน้า Condition นะครับ จะเป็นหน้าต่างที่ใช้เพื่อตั้งเงื่อนไขอัตโนมัติ โดยช่องแรกสามารถแตะเพื่อเลือกรูปแบบของคำสั่ง ซึ่งจะมีทั้งหมด สอง รูปแบบคำสั่งนะครับ คือ Condition Order และ Bracket Order นะครับ รูปแบบ Condition Order คือ หนึ่ง เงื่อนไข หนึ่ง คำสั่ง รูปแบบ Bracket Order คือ สอง เงื่อนไข หนึ่ง คำสั่งนะครับ โดย Condition Order จะเป็นการซื้อหรือขายหุ้นเมื่อราคาตรงกับเงื่อนไขที่กำหนด ยกตัวอย่างเช่น หากเราต้องการซื้อ พี ที ที หนึ่งร้อย หุ้น เมื่อราคาน้อยกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบห้า บาท ช่องที่สอง ใส่ชื่อหุ้นเพื่อระบุเงื่อนไข ยกตัวอย่าง พี ที ที นะครับ ช่องที่สาม จะเป็นการเลือกเงื่อนไขนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด หก เงื่อนไขให้เลือก โดยกำหนดเงื่อนไขได้ตาม price volume value นะครับ และ percent change จากตัวอย่างเงื่อนไขของเราคือเมื่อราคา พี ที ที น้อยกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบห้า บาท ดังนั้นจึงต้องเลือกเงื่อนไขเป็น last price น้อยกว่าเท่ากับนะครับ ช่องที่สี่ กำหนดราคาเงื่อนไขคือ สี่สิบห้า บาทนะครับ ถัดไป expire date นะครับ กำหนดระยะเวลาติดตามของเงื่อนไขนะครับ ซึ่งสามารถกำหนดได้มากสุดคือ เก้าสิบ วันนะครับ เลือก One Trigger หรือ Daily Trigger นะครับ One Trigger คือภายในระยะเวลาที่กำหนดให้โปรแกรมติดตาม หากเงื่อนไขเกิดขึ้นจะส่งคำสั่งซื้อขายเพียงครั้งเดียว จากนั้นถือว่าคำสั่งเสร็จสิ้น แม้ว่าจะยังไม่ครบกำหนดอายุก็ตามนะครับ ต่อไป Daily Trigger นะครับ ภายในช่วงระยะเวลาที่กำหนดให้โปรแกรมติดตาม หากเงื่อนไขเกิดขึ้นวันใด ระบบจะส่งคำสั่งซื้อขายภายในวันนั้น จากนั้นหากวันทำการถัดไป เป็นไปตามเงื่อนไขอีก ระบบก็จะส่งคำสั่งซื้อขายอีกครั้งนะครับ จะเป็นเช่นนี้จนถึงวันครบกำหนดอายุ เป็นลักษณะที่ส่งคำสั่งซื้อขายทุกวันที่เงื่อนไขเกิดขึ้นจริง จนกว่าจะครบกำหนดอายุที่ได้ระบุไว้นะครับ จากตัวอย่างเราต้องการส่งคำสั่งเพียงครั้งเดียว ดังนั้นจึงเลือก One Trigger นะครับ ด้านบนทั้งหมดนี้คือการระบุเงื่อนไข ถัดไปคือส่วนของการระบุคำสั่งซื้อหรือขายหากเงื่อนไขที่ตั้งทางด้านบนเกิดขึ้นนะครับ Symbol ใส่ชื่อหุ้นที่ต้องการให้ส่งคำสั่งซื้อหรือขายเมื่อเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ ในที่นี้ระบุ พี ที ที ครับ เลือกด้านคำสั่งซื้อหรือขายจากตัวอย่างเราต้องการซื้อจึงเลือก Buy นะครับ จะปรากฏเป็นสีฟ้า แต่ถ้าหากเลือก Sell จะปรากฏเป็นสีแดงนะครับ ในที่นี้ให้เลือก Buy นะครับ ต่อไป Volume คือใส่จำนวนหุ้นครับ หนึ่งร้อย หุ้น Price ครับ เลือกราคาที่ต้องการซื้อ ซึ่งจะไม่มีกำหนดเป็นตัวเลขแต่จะกำหนดเป็นราคา last แทนนะครับ last คือตั้งซื้อราคาล่าสุดณขณะที่เงื่อนไขเกิดขึ้นจริงนะครับ last บวกหนึ่ง tick คือราคาที่สูงกว่าราคา last อีกหนึ่งช่วงราคา last ลบหนึ่ง tick คือราคาที่ต่ำกว่าราคา last อีกหนึ่งช่วงราคานะครับ หรือเลือก เอ็ม ที แอล คือราคาตลาดที่ best bid และ best offer นะครับ ถ้าเป็นคำสั่งซื้อจะเป็นการซื้อที่ราคาเสนอขายที่ดีที่สุด หรือซื้อที่ offer แรกทันที หากจับคู่ไม่หมดระบบจะส่งคำสั่งตั้งรอที่ราคาเดิมนั้นนะครับ ในที่นี้ให้เลือก last ธรรมดานะครับ กำหนด พิน ครับ แล้วก็กด submit นะครับ สรุปการกำหนดเงื่อนไขคือถ้า พี ที ที ราคาน้อยกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบห้า บาทภายใน สาม เดือน โดยเมื่อตรงเงื่อนไขจะซื้อ พี ที ที หนึ่งร้อย หุ้นที่ราคาล่าสุดณขณะนั้นนะครับ Bracket Order นะครับ การตั้งเงื่อนไขแบบ Bracket Order ใช้เมื่อมีหุ้นหรือมีสถานะในพอร์ตแล้ว และต้องการกำหนดจุดขายทำกำไรและจุดตัดขาดทุน หากราคาหุ้นปรับตัวไปถึงจุดใดก่อน ระบบจะส่งคำสั่งขายหรือปิดสถานะออกไป ยกตัวอย่างเช่น เราถือหุ้น พี ที ที ต้นทุนที่ ห้าสิบ บาทไว้จำนวน หนึ่งร้อย หุ้นนะครับ ต้องการขายหุ้นเพื่อจำกัดจุดขาดทุนเมื่อ พี ที ที ราคาต่ำกว่า สี่สิบห้า บาท และต้องการตั้งจุดทำกำไรไว้เมื่อ พี ที ที ราคามากกว่า ห้าสิบห้า บาทนะครับ ช่องแรกให้เลือกเป็น Bracket Order นะครับ ช่องที่สองใส่ชื่อหุ้นครับ ที่ยกตัวอย่างไว้คือ พี ที ที นะครับ ช่องที่สามระบุตัวเลขราคาที่ต้องการขายเมื่อราคามากกว่า ห้าสิบห้า บาทนะครับ ถัดไประบุตัวเลขที่ต้องการขายเมื่อราคาต่ำกว่า สี่สิบห้า บาทนะครับ Expire date กำหนดระยะเวลาในการติดตามของเงื่อนไขนะครับ ซึ่งกำหนดได้มากสุดคือ เก้าสิบ วันนะครับ เลือก One Trigger ครับ ถัดไปคือส่วนของการระบุคำสั่งซื้อหรือขายหากเงื่อนไขที่ตั้งทางด้านบนเกิดขึ้นจริงนะครับ Symbol ใส่ชื่อหุ้นนะครับ ยกตัวอย่างคือ พี ที ที นะครับ เลือก Sell นะครับ จะปรากฏเป็นสีแดงนะครับ Volume ใส่จำนวนหุ้นนะครับ ยกตัวอย่างคือ หนึ่งร้อย หุ้นนะครับ Price นะครับ คำสั่งซื้อขายจะถูกส่งแบบ เอ็ม ที แอล เท่านั้นนะครับ ซึ่งจะขายในราคาเสนอซื้อที่ดีที่สุดณขณะนั้น หากจับคู่ได้ไม่ครบจำนวนก็จะเปลี่ยนเป็นคำสั่งตั้งรอที่ราคาล่าสุดที่เกิดการจับคู่ได้ ดังนั้นราคาจับคู่อาจไม่ใช่ราคาเดียวกับราคาเงื่อนไข หรืออาจได้ไม่ครบจำนวนก็ได้นะครับ กำหนดพินนะครับ แล้วกด Submit นะครับ สรุปการกำหนดเงื่อนไขคือถ้าราคาปัจจุบันของหุ้น พี ที ที มากกว่า ห้าสิบห้า บาท หรือราคาปัจจุบันของหุ้น พี ที ที น้อยกว่า สี่สิบห้า บาท จะทำการขายที่ราคาเสนอซื้อที่ดีที่สุด หน้า Order List นะครับ หากส่งคำสั่งเรียบร้อยแล้วคำสั่งจะปรากฏอยู่ในหัวข้อ Order List นะครับ หัวข้อ Order List จะเป็นหัวข้อที่แสดงคำสั่งซื้อขายล่วงหน้าทั้งหมดที่ตั้งไว้นะครับ สามารถเลือกบัญชีที่ต้องการดูได้นะครับ หรือเลือก All เพื่อแสดงทั้งหมดนะครับ เงื่อนไขที่ตั้งไว้ทั้งหมดจะแสดงข้อมูลเงื่อนไขและสถานะการทำงาน ถ้าสถานะรอการส่งคำสั่งอยู่จะขึ้น Status Active นะครับ สถานะคำสั่งจะมีทั้งหมด สาม รูปแบบคือ Active Once Daily นะครับ สถานะคำสั่ง Active หมายถึงเงื่อนไขนั้นอยู่ระหว่างการเฝ้าติดตาม หากภาวะตลาดเป็นไปตามเงื่อนไขระบบจะส่งคำสั่งให้นะครับ สถานะคำสั่ง Once หมายถึงเงื่อนไขนั้นเกิดขึ้นจริงแล้ว และเป็นเงื่อนไขที่ทำงานเพียงครั้งเดียว ดังนั้นเงื่อนไขนั้นจึงทำงานเสร็จสมบูรณ์แล้ว โดยไม่ขึ้นกับว่าคำสั่งซื้อขายถูกต้องหรือไม่ สถานะคำสั่ง Daily หมายถึงเงื่อนไขนั้นเกิดขึ้นจริงแล้วภายในวันทำการนั้น แต่เงื่อนไขนี้จะยังคงทำงานในวันทำการถัดไปจนกว่าจะถึงวันครบกำหนด expire date ตามที่ระบุนะครับ หากวันทำการถัดไปเป็นไปตามเงื่อนไขนี้อีก ระบบก็จะส่งคำสั่งให้อีก ดังนั้นเงื่อนไขที่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกได้คือเงื่อนไขที่มีสถานะเป็น Active หรือ Daily เท่านั้น หากต้องการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขหรือคำสั่งที่ระบุตามเงื่อนไข ต้องทำการยกเลิกเงื่อนไขเดิมก่อนแล้วจึงส่งเงื่อนไขใหม่หรือส่งคำสั่งซื้อขายใหม่นะครับ ถ้าต้องการยกเลิกเงื่อนไขนะครับ สามารถยกเลิกได้โดยการติ๊กถูกเงื่อนไขที่ต้องการยกเลิกนะครับ แล้วก็จะมีกากบาททางด้านขวานะครับ ให้กดที่กากบาททางด้านขวานะครับ จะมีหน้าต่าง Pop up Confirm Cancel ขึ้นมานะครับ ใส่พินนะครับ แล้วกด Confirm Cancel นะครับ สถานะจะเปลี่ยนเป็น Cancel นะครับ ถือว่ายกเลิกเสร็จสิ้นนะครับ สามารถกดฟิลเตอร์ทางด้านซ้ายนะครับ เพื่อคัดกรองการแสดงผลตามสถานะนะครับ หรือแสดงผลตามชื่อหุ้นได้นะครับ หากต้องการลบตัวคัดกรองออกให้กดที่ฟิลเตอร์อีกครั้งนะครับ หน้า Trigger Log นะครับ จะเป็นหน้าจอที่ใช้แสดงผลการทำงานของระบบ Auto Trade นะครับ คอลัมน์ Trigger ทางด้านซ้ายจะมีข้อมูลบอกรายละเอียดของเงื่อนไขที่ได้กำหนดไว้ โดยระบุวัน expire date ชนิดของเงื่อนไข และจะมี status ที่บอกว่าเงื่อนไขนี้สำเร็จหรือไม่สำเร็จ และข้อความชี้แจงกรณีที่เงื่อนไขนั้นไม่สามารถสร้างคำสั่งส่งออกไปได้นะครับ หากสำเร็จจะขึ้น success นะครับ การขึ้นว่าเงื่อนไขสำเร็จหมายความว่าเงื่อนไขนั้นตรงตามที่กำหนดและส่งคำสั่งไปยังตลาด แต่ไม่ได้เป็นตัวยืนยันว่าได้มีการจับคู่ตามที่ส่งคำสั่งแล้วนะครับ หากไม่สำเร็จจะขึ้น fail การขึ้น fail หมายความว่าเงื่อนไขนั้นไม่สำเร็จ และไม่มีการส่งคำสั่งไปยังตลาดนะครับ ถัดมาจะมีคอลัมน์ Order นะครับ จะมีข้อมูลบอกเกี่ยวกับคำสั่งที่เราได้กำหนดไว้ในเงื่อนไข ทางด้านล่างจะปรากฏหมายเหตุของเงื่อนไขว่าคำสั่งมีสถานะเป็นอย่างไร สามารถเลื่อนจอไปทางด้านซ้ายนะครับ เพื่อแสดงข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ จะมีคอลัมน์ Time นะครับ จะแสดงเวลาในการส่งคำสั่งต่างๆ Submitted คือวันที่และเวลาที่เราทำการส่งเงื่อนไขมาในระบบนะครับ Triggered คือวันที่และเวลาที่เงื่อนไขตรงตามที่กำหนด และระบบสร้างคำสั่งขึ้นตามที่ระบุไว้นะครับ ข้อจำกัดของการส่งคำสั่ง Auto Trade นะครับ หนึ่ง คือระบบจะทำงานในช่วง Open ไม่รวมช่วง Pre-Open และ Pre-Close นะครับ สอง เมื่อตรงเงื่อนไขและระบบส่งคำสั่งซื้อขายแล้ว หากจับคู่ได้ไม่หมด หรือไม่ถูกจับคู่ คำสั่งจะมีผลไปจนถึงปิดตลาดสิ้นวันเท่านั้นนะครับ สาม มูลค่าคำสั่งซื้อขายสูงสุดไม่เกิน สิบ ล้านบาทต่อบัญชีนะครับ สี่ จำนวนหุ้นมากที่สุด หนึ่ง คำสั่งไม่เกิน หนึ่ง ล้านหุ้น และไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Volume Average Five Trading Day นะครับ ห้า หุ้นที่ต่ำกว่า หนึ่ง บาท จะไม่สามารถส่งคำสั่งแบบ last ได้ จะส่งได้เฉพาะ เอ็ม ที แอล นะครับ หก หุ้นตัวเดียวกันสามารถตั้งได้เพียงเงื่อนไขเดียวเท่านั้นนะครับ